สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แอร์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
เรามาพบกันขอสวัสด
สวัสดีครับ
ี มารยาทดีจัง
กับกรรณิกา
เซ
เสน่ห์
ทอค่ะ อ้อนหน่อยๆโอ้เอ่อขอบคุณแฟนๆรายการที่ติดตามนะคะ
เออ อืม
เพจกรรณิกาเซเสน่ห์ทอล์กใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เจอหน้ากันก็จะทักกันเลยว่า
อืม
เห็นในรายการแล้วนะตอนนี้ดีจังมีรายการทีวีวาทีให้ดูแล้วก็มี
อืม
viral clip ต่างๆซึ่งเป็นประโยชน์มาก
ใช่ใช่ ใช่
จริงๆอยากจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์ขาว่า
ครับ
อย่าอย่าอย่าคุยกันเพราะเราจะเจอตัวจริงกันเนี่ยยาก
ยาก
เขาเรียกอะไรคอมเมนต์มาเหรอ
มันต้องเขียนในคอมเมนต์คือท่านท่านเห็นแล้วแล้วก็ชอบไม่ชอบยังไงหรือว่าอยากจะมีคำแนะนำอะไรเขียนมาเลย
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือเราอยากฟังจากท่านด้วยเพราะว่าบางทีรายการเนี่ยมันถูกส่งไปในสื่อทั้งหลายเนี่ยนะ
ใช่
แล้วเราไม่ได้รับ
เราก็เลยไม่รู้ว่าท่านดูหรือไม่ดู
วิพากษ์วิจารณ์ คือสมัยก่อนที่จัดรายการทีวีทีเมื่อก่อนเราวัดการดูด้วยการดูเรตติ้งถูกไหม
เรตติ้งค่ะโฆษณาทั้งหลายเขาจะดูเรตติ้งเขาจะเออ
ถูกไหม เออก็จะเข้ามาตามเรตติ้งแต่วันนี้มันเป็นยุคใหม่แล้วยุคดิจิตอลแล้ว
ไม่ต้องเก็บเป็นความลับเรตติ้งอีกแล้ว
อ่าผู้ชมอะไรก็สามารถมีเขาเรียกอะไรปฏิสัมพันธ์ตอบกลับมาอะไรต่างๆมา
ตอบกับเราคุยกันเราทักเรามาคอมเมนต์เขาเรียกเม้น
เออ ใช่เมนก็เรียกสั้นๆคือคอมเมนต์เราเรียกว่าเมนถูกไหมฮะ
เม้นมาได้เลยเราจะได้รู้ว่าท่านคิดอะไรอยู่
เออแล้วบางทีเราอยากให้ใครดูแล้วก็แชร์ไปได้ถูกไหม
อืม อ่าใช่ใช่ทำอย่างนั้นได้ใช่ไหมคะ
อันนี้น่าสนใจถูกไหมได้สิฮะ
แล้วให้ subscribe ด้วยใช่ไหม
Subscribe มันจะได้เตือนเราเพราะว่าถ้าเรากดปุ่ม subscribe เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคืออย่างเงี้ยเรากดในใน YouTube เนี่ยนะ
ค่ะ
พอถึงเวลาปั๊บเข้าไปโพสต์คลิปใหม่เลยมันจะเตือนเด้งเตือนให้เราเลยให้เรารู้เลย
ว่าอันมาอะไร
มีอะไรใหม่มาเออ้
ของใหม่มาแล ว
บางคนชอบดูขอโทษทีนะดูไอ้ที่เขาโพสต์อยู่ใน YouTube มันก็จะขึ้นมาให้เราอยู่เรื่อยๆถูกไหม
โอ้ถ้าเราไป subscribe อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ๋อค่ะ
อ่าอ่าใช่ แล้วบางทีเรามีเวลาอ่ะเอาดูสักหน่อยกันแล้วกันอะไรต่างๆนี้นะ
ว่าอะไรมันคืออะไร
เพราะว่ารายการเราก็ไม่ได้ยาวมากมายนะเป็นคลิปเป็นเราแบ่งเป็นช่วงๆให้ด้วย
ไม่ได้ยาว แล้วที่สำคัญเนี่ยยิ่งตอนนี้ช่วงสุดท้ายเรามีว่าอย่างนี้ต้องคุย
เออ
เป็นเรื่องที่แบบคันปากมากเหลือเกินแต่ว่าเราจะไม่บ่นกันสองคน
อืม ใช่
เรามาบ่นออกอากาศกันว่ามันตรงใจกับปัญหาหรือเรื่องคาใจท่านบ้างไหมถ้าตรงแล้วก็เม้นมาสิเนาะเราจะได้รู้ว่าเออสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันตรงใจกันมากเลยอ่ะ
เออ นี่เราเริ่มจากไวรัลคลิปอันนี้เป็นของไทยๆ
นี่พี่ยกให้ช่วงไวรัลอาจารย์หามาเลยนะเออ
คืออย่างนี้ทุกคนก็ยัง
อ๋อวันนี้กัน เรื่องไทยๆหรือไวรัลของ
เรื่องไทยๆใช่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 ไทยๆ
เรื่องไทยๆแล้วเหรอ
คืออย่างนี้หลายคนก็กำลังให้กำลังใจว่าไอ้สายการบินแห่งชาติเราเนี่ยนะ
อือฮึ
จะช่วยกันยังไงถูกไหมฮะ
ชาตินี้ใช่ไหม
ชาตินี้สิก็ยังปัจจุบันนี้แหละ
อืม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 
ก็คือเราจะฟื้นฟูกันไหวไหมหรือว่ายังไงกันไหวไหมแต่บนมิติของไวรัลที่เราจะพูดวันนี้คือครัวการบินไทย
อ๋อ อ๋อ อ๋อเขามีชื่อเสียงนะอาหารเขาอร่อยมาก
เอามีชื่อเสียงถูกไหมฮะ เราเราจะนึกถึงครัวการบินไทยตอนนี้ก็เฉพาะตอนไปงานศพก็จะมีไอ้กล่อง
เวลานั่งเครื่องไปเนี่ย กล่องอาหาร
พับแอนพายของ
อือหือใช่
การบินไทยถูกไหมฮะ
ใช่อาหารอร่อย
ทำให้เรานึกถึงได้เพราะว่าการบินไทยไม่ได้บินมาพอสมควรแล้วนานแล้วเนาะโอ้หลายเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้วนะคะตั้งแต่โควิดมา
ใช่ไหมเรานึกถึงอะไรนะกัปตันใช่ไหมแอร์
แอร์โฮสเตส
แล้วเจ้าหน้าที่อะไรของการบินไทยทั้งหลายเนี่ยนะ
purser เจ้าหน้าที่ ในขบวนที่ต้องเขาเรียกว่าเอ่อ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 อะไรนะเอ่อ crew staff
อ่า crew staff พวก air crew ทั้งหลายเนี่ยนะ
crew staff air crew
อ่าพวก air purser พวกอะไรนะ
ทั้งนั้น
ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้บินใช่ไหมไม่ไม่มีอะไรทำ
ผู้ที่ต้อนรับผู้โดยสารให้บริการบนเครื่องนะต้องบนเครื่อง
ใช่ แต่ปรากฏว่าในธุรกิจของการบินไทยมันมีต้องหลายเรื่องทั้ง cargo ขนข้าวขนของถูกไหมฮะ
อาหาร
อาหารเนี่ยเป็นจุดแข็งของการบินไทยเพราะมันมีครัวการบินไทยครัวการบินน่ะนะ
ใช่ ค่ะค่ะ
ซึ่งในที่สุดก็เลยมาทำคอนเซปต์นี้ฮะไม่บินก็กินได้
อาจารย์
ถูกไหม
จริง
นี่จำได้ไหมพี่แอเมื่อสองวันเมื่อไม่กี่วันนี้มันเป็นที่เลื่องลือกันมากก็คือปาท่องโก๋การบินไทย
โอ้โหนี่
โอ้โห
พี่ชายพี่บ่น
นะ
ไปตั้งแต่ตีห้ากว่าเข้าคิวได้คิวที่สามสิบกว่า
ไปเข้าคิว หมดก่อนเหรอ
และยังยังยังพอแต่ตอนนั้นมันเจ็ดโมงครึ่งกว่าเกือบแปดโมงไปตั้งแต่ตีห้ากว่ากว่า
อืม ใกล้ โอ้โห
รอซื้อปาท่องโก๋การบินไทย
เออนะ
มันอร่อยขนาดนี้ทำไม มันเป็นได้ไปได้ยังไง
คือเขาเขาเวลามันก็กำหนดนะเท่าที่ผมรู้คือเขาเปิดหกโมงครึ่งถึงเก้าโมงครึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ถึงเวลามันก็หมดแล้วพยายามกระจายเนี่ยนะโอ้โหเป็น Talk of the Town เลยนะ
เออแล้วทำไมไม่ขยายสาขาเลยอยากกินละ
ก็อย่างนี้แหละมันก็มันคือถ้ามันมากเกินไปคนก็ไม่ได้
เบื่อเนาะ
<laughs> มันก็เบื่อเพราะแต่เขาเขามีเขาเรียกโฆษณาอะไรนะกรอบนอกนุ่มใน
เออ นี่ จริงหรือเปล่าได้กินบ้างยัง
ไหมเออผมผมได้กินไปตัวหนึ่ง
เอาชูชูชู
ผมมีมีช่องทางในการเอามาทดสอบก่อนก่อนที่จะออกรายการเนี่ยนะ
นี่นี่ขนาดเป็นทายาทการบินไทยเนี่ยนี่ยังไม่ได้กินสักข้างหนึ่งเลยเออ
แล้ว จริงเปล่าเออกัปตันไม่มีสิทธิ์ที่จะสั่งเออ
ไม่มีไม่มีไม่มีสิทธิ์ไปทอดเองด้วยห้าม
แล้วมันมีไอ้นี่ฮะ ธรรมดาปาตั้งโกนี่ก็จะจิ้มบนนมสดใช่ไหมไอ้นมนมนมข้นหวานหรือไม่ก็จิ้มบนสังไอ้สังขยาใบ
นมข้น แยม สังขยาใบเตย
ใบเตยแต่นี่เขามีเป็นเขาเรียกมันม่วงของการบินไทย
โอ้โหแปลก
โอ้มันกลิ่นดีดีเลยนะเขาแบบอยู่ในถ้วยเล็กๆแล้วแล้วก็เอาไอ้ไอ้ปาตั้งโกเนี่ยนะจิ้มลงไปปั๊บมัน
กรอบนอกแข็งในจริงๆเหรอเออกรอบนอกนุ่มในจริงๆเหรอ
โอ้โห นุ่มในอ๋ออย่างเงี้ยไป
อุ้ยตายแล้วเขาได้สูตรมาจากไหนอะ
ก็ก็เขาก็ต้องเอาสูตรของเขาแหละนะ
สูตรพิเศษ
เออแต่ว่าเขาบอกขายปาท่องโก๋อย่างเดียวไม่ได้นี่เปิดครัวการบินไทยเลยคุณอยากจะบินแล้วไม่ได้บิน
จ้ะ
คุณได้เหมือนคุณนั่งเครื่องบินโดยที่คุณไม่ต้องบินเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะมีพวกนะครับพนักงานคือคือแอร์โฮสเตสมาเสิร์ฟ
โอ้โห นี่บรรยากาศในเครื่องบินเลยนะเนี่ย
มีกัปตันมาทักทาย
โอ้จู
แล้วคุณอยากจะนั่งตรงจุดไหนนั่ง First Class คุณยังนั่งได้เลยเก้าอี้นี่เบิดฮะต้องเอาก็ต้องติดต่อต้องจองไปฮะ
ต้องจองมะต้องจองมะ อ๋อต้องจอง
แล้วสุดยอดเลยนะครับคือได้บรรยากาศได้บรรยากาศเหมือนเราแล้วที่สำคัญเขาบอกงี้ร้านเนี่ยนะคนที่ไปทานเนี่ยต้องขึ้นบันไดเหมือนเราขึ้นบนเครื่องบินหน้า
วิวสวยด้วย ค่ะ อ๋อเราต้องขึ้นบันไดยาวขึ้นไปอย่างนั้นเหรอ
อ่าขึ้นบันไดขึ้นขึ้นบันไดไต่ขึ้นไปเหมือนเวลาเราขึ้นเครื่องบินเราต้องเดินขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหม
เออเออ ทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นขึ้นไป
อ่าขึ้นไปข้างบนแล้วก็เข้าไปนั่งไป sit in เนี่ยนะ
นี่เก้าอี้ยังเหมือนเก้าอี้โดยสารบนเครื่องบินเลยอ่ะ
ใช่ไหมโอ้เนี่ยเห็นไหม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 
เอานี่นี่นี่ ใช
เห็นไหม่ดูในรูปเห็นไหมต้องเดินขึ้นไปอย่างนี้เลยเนี่ยนี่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 เห็นไหม
ดีไม่ต้องลากกระเป๋าสูทเคสขึ้นไปเนาะ
เออ คือมันได้ feel ว่าคุณไม่บินแต่คุณก็กินได้กินกับอาหารของครัวการบินไทย
รู้สึกดีใจมาก รู้สึกฟินมากคือหมาย
อือ
โอ
ถึงว่า
หือ้
ใช่ไหมฮะ
เอาจริงๆอ่ะ
อือหือ
นี่กัปตันลงมาดูเองเลยมาดูเขาเรียกมันดีกว่าไม่มีอะไรทำมาถูกไหมฮะ
ผมเชื่อว่าลูกเรือนักบินทุกคนอ่ะ รักผู้โดยสารมากๆแล้วพอเราหายไป
พี่เปียลองนึกดูจานช้อน
สามสี่ เดือนรู้สึกคิดถึง รู้สึกคิดถึงชุดคิดถึงบรรยากาศมากแล้วแล้วพอได้มาเจอเนี่ยดีใจทุกคน happy มาก
จำได้ว่าการบินไทยเนี่ย ช้อนแก้วจานจนกระทั่งไวน์หายอ่ะ
เออ เออ
เออเห็นไหม
ก็เพราะอย่างนี้แหละ
แต่มาอย่างนี้เนี่ยมันหายไม่ได้ละ
อ่า
เช็คตามโต๊ะอย่างนี้หายไม่ได้ละเออ
แต่แต่มีคนเสนอแนะมานิดนึงถ้าจะให้มันเหมือนเนี่ยนะ
ค่ะ
น่าจะมีเด็กมาร้องสักหน่อยนะถูกไหม
<laughs> เวลาเครื่องลง
เรา
หูเด็กอ่ะ
เด็กมันปวดหูอะนะ
ถูก
แป๊บเราก็
หูไม่มีอะไรอุด
มันไม่มีไอ้เด็กไม่มีตัวปิดด้วยนะไม่รู้จะปิดยังไงนะ
ใช่ไอตัวอุดหูไม่มีไงแล้วพอความดันมันเปลี่ยนปั๊บเนี่ยมันอยู่ในหูเด็กอ่ะมันปรับไม่เปลี่ยนไง
เออ เออ
เด็กก็ร้องไห้นี่เป็นเป็นสัญลักษณ์เลยนะ
เออใช่
ไม่ว่าเครื่องอะไรทั้งหลายแต่การบินไทยที่เรานั่งเราก็จะเจอใช่ไหมเด็กจะร้องจากแม่ก็โอบกอดบ้างอะไรบางทีก็เอออย่าร้องอย่าร้อง
อ่ะใช่ อ่ะใช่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 เออ เออ เออ
ลูกไม่รู้เรื่องก็ร้อง
คือตอนนี้มันเป็นช่วงที่เรากำลังให้กำลังใจการบินไทยเพื่อให้เขาฟื้นฟูเออเรากันเองคือ
เรากันเอง อืม
เราไม่คิดว่าครัวการบินไทยจะฟื้นการบินไทยได้หมดหรอก
โอ้ไม่จริงหรอกนี่ตั้งไม่รู้กี่หมื่นล้าน
เออแต่เราก็เขาเรียกว่าสร้างสภาพคล่องให้มันมีเงินได้หมุนเวียน
แล้วให้ได้บรรยากาศให้ขวัญให้กำลังใจกันและกัน
ให้พนักงาน ถูกต้อง ให้พนักงานให้เจ้าหน้าที่เขาได้มี
ได้เข้าใจทำจังเลย
ฮะ
แล้วเอาบรรยากาศเหล่านี้บนเครื่องมาคนที่ไม่เคยขึ้นเครื่องเลยอย่างน้อยก็ได้มีจินตนาการแล้วว่าอ๋อบนเครื่องเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ่าใช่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 
เพียงแต่ว่ามันไม่เคลื่อนที่ไปแค่นั้นแหละแต่เหมือนเลยอ่ะ
เออ เห็นไหม
เออ
แล้วที่ดีอะไรรู้ไหมพี่แอดคือพนักงานการบินไทยทีนี้ได้มาบริการเหมือนในร้านจริงๆอ่ะมันจะได้มี
เหมือนในเครื่องจริง
เออเหมือนในเครื่องเนี่ยนะแล้วมันจะได้มีจิตสำนึกของการบริการที่ต่อเนื่องไง
ๆยังต่อเนื่องอยู่
ถูกไหม
ดูแลผู้โดยสาร
อ่าแล้วคราวนี้ดูแลจริงด้วยเพราะว่ามันเป็นการเสิร์ฟอาหารจริงๆอะไรโอ้โหมันมีความรู้สึกมันดีนะ
ผู้กำลังรับประทานอาหาร สุดยอดเลย จะให้ดีกว่านั้น ต้องเชิญเราไปเป็นผู้ชิมบ้างดิเอ
เออ
อแล้วเราจะได้มาพูดว่าบรรยากาศมันเออโหอลังขนาดไหนใช่ไหม
เชิญอะไรเล่าลูกชายก็เป็นกัปตันอยู่ไม่บอกกัปตันนะ
โถกัปตันนี่ยังไม่ต้องต้องไปฝึกทอดปลาท่องโก ยังไม่เป็นจับเข็มฉีดยาอยู่อย่างเดียวตอนนี้โอ้โหกับมีดหมอ
นี่ จริงป่ะเหรอ พี่แอนไหนๆนั้นเอาคลิปทีวีวทีเอาให้มันเรื่องเกี่ยวกับพนักงานหน่อยได้ป่ะ
เอาให้เรื่องการบริการเรื่องพนักงาน
เออ
ดีไหม
ดี
เอาละเดี๋ยวไปดูกัน
เป็นคลิปสัญจรไอ้เป็นเป็นเป็น
สัญจร
สัญจรใช่ไหมไปจัดให้สถานที่ของเขาเหรอ
ไม่อยู่ในห้องส่ง ออกนอกสถานที่แล้วพูดในบรรยากาศที่ทันสมัยเป๊ะเลยว่าพนักงานยุคนี้ต้องมี
อ่า
จุดจุดจุด